รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลพบุรี ประจำเดือนมิถุนายน 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีในเดือนมิถุนายน 2568 มีสัญญาณขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัว จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว จากปริมาณผลผลิตข้าว ปริมาณผลผลิตไก่เนื้อ และปริมาณผลผลิตสุกร ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัว จากจำนวนผู้เยี่ยมเยือน การบริหารราชการ และยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่ง และดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม จำนวนโรงงานในจังหวัดลพบุรี และจำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสม ส่วนด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายมีสัญญาณขยายตัว จากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัว จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และภาษีมูลค่าเพิ่มรวม และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัว จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง และจำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลสะสม รายได้เกษตรกรในจังหวัดลพบุรีหดตัว พิจารณาจากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรม ในขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว ด้านการคลัง ผลการจัดเก็บรายได้ และรายจ่ายรวมเพิ่มขึ้น ในขณะที่รายได้นำส่งคลังลดลง ดุลเงินงบประมาณขาดดุล ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน โดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัว ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ-0.9 สำหรับการจ้างงานหดตัว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี